รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner เก้าสามห้า นะครับ จากของเดิมที่ขาที่ยึดสลักสายนาฬิกาฉีกขาดแตกหักนะครับ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate แตกร้าวนะครับ ก็ย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้สลักของลูกค้าก็ตามคลิปแรกนะครับ ของลูกค้าไม่ได้เอามานะครับ ก็เลยใส่แค่ข้างเดียวนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อสายชาร์จขึ้นสถานะการชาร์จที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติบาร์โค้ดไม่มีเราก็ปิดช่องทางน้ำเข้าให้นะครับ ก็ตรงนี้นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า นี่คือมาตรฐานการรีวิวของทางร้าน ร็อคลีไบค์ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ตรงนี้การประมวลผลอาจจะไม่ได้ดีพอเหมือนกับการวางไว้ที่บนข้อมือ เดี๋ยวจะวางใหม่นะครับ วางใหม่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กดไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่บน ออยู่ที่ฝาไอหลังมือนะครับ ก็ตรงนี้นำไปก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าถึงข้อจำกัดการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ตรงนี้วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าแล้วนะครับนี่นะฮะก็ปุ่มย้อนกลับนะครับนี่นะฮะไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติเชื่อมต่อสายชาร์จนะครับนี่นะฮะมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ